เฟซก็เฟซเฮาถ้าโพสต์ทำวิดีโอหรืออะไรแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน ดิ้นพล่านๆ ขนาดว่าโทรมาเนาะ ใส่แบบนี้ ยายจ๋าเอ้ย เจ้าว่าจังใด ทำไมต้องแคร์ เห็นเรามีความสุข แล้วเขาดิ้นพลาดๆ หั่นน่ะ ทำถูกต้องแล้ว โพสต์ต่อไปนะ สิมายึดเงินทุกบาททุกสตางค์ ว่าเฮาสวยหรูทิ้งพ่อทิ้งแม่ อันชาวบ้านข้างบ้านนะคือรู้ดีแท้ ยายจ๋าเอ๋ยนะ <laughs> ทำไปโลดความสุขของเฮา ถ้าทำให้เขาเดือดร้อน บ่ว่าครอบครัวเหมือนกัน ถ้าเห็นเฮามีความสุขแล้วเกิดปัญหาขึ้น เอาชาวบ้านมาเปรียบเทียบ อันเนี้ยเดี๋ยวซวย เดี๋ยวอด เดี๋ยวโดน โตบอกไปจั่งซั้นโลดเด้อนะ ส่องๆ ไปนะ ถ้าทำให้หัวใจเขาดิ้นพล่านๆ เฮายิ่งต้องโพสต์หลายๆ ยิ่งโดนตำหนิว่าเฮากินหรูอยู่สบาย บ่เอาไผ แล้วคนที่ว่าอันเฮาบ่เอาแล้วไปฟังคนอื่น ยิ่งจะต้องให้รู้สึกนะคะ อย่าสู่ได้แคร์เรื่องการโพสต์พี่น้อง เรื่องนี้ย้ำแล้วย้ำอีก ความสุขของเราถ้าทำให้คนอื่นทุกข์เนาะ เฮ็ดซะ เพราะเราทุกข์กับการดูแลคนอื่นให้มีความสุขมานานพอแล้ว เห็นแต่ใจคนอื่น เก่งแต่ใจชาวบ้าน เก่งแต่ใจคนนั้นคนนี้ แต่ตัวเองบ่มีความสุข โอ้ย โพสต์โลด อย่าได้แคร์